โอ้ อันนี้เป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพไปทางตรังนะครับผมใช้ จี เอ หมายเลข สี่ห้าสองเก้า ทำขบวนนะครับ แล้วก็สวนทางกับ รถพอเปล่าชุดขบวนรถด่วนพิเศษ ที่ สองห้า กรุงเทพไปทางหนองคายนะครับ ใช้รถจากฮิตาชิ หมายเลข สี่ห้าหนึ่งหก ลายธงชาติไทยนะครับผมไปแล้วนะครับ